ไปพูดถึงนักเตะยอดเยี่ยมของสัปดาห์นี้นะครับในฟุตบอลโตโยต้าไฮลักซ์รีโวนะครับซึ่งก็เป็นช่วงพิเศษนะครับที่โตโยต้าไฮลักซ์รีโวสนับสนุนให้ทุกคนมุ่งมั่นเหนือทุกความท้าทายก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อความสำเร็จในเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินวันนี้เรายกให้กับ แฮตทริกแอสซิสต์นะฮะนั่นก็คือปกรณ์
อืมอืม
เปรมภักดิ์นะครับไม่มีประตูนะครับแต่ว่าจ่ายให้เพื่อนยิงสามลูกเป็นสามประตูที่ทำให้ท่าเรือกลับมาคว้าชัยชนะเหนือโคราชฮะ
ใช่ครับนักเตะวัยยี่สิบเก้าปีนะครับ
เริ่มต้นจาก
อาปกรณ์เนี่ย
อืม
ครับผมอ่านักเตะวัยยี่สิบเก้าปีปกรณ์เปรมภักดิ์เนี่ยเป็นผู้เล่นจาก เป็นเด็กจากจันทบุรีนะพี่ปูอำเภอท่าใหม่
อืม
พอดีผมไปรู้จักกับคนแถวบ้านผมเนี่ยแหละเขา
อืมอืม อืม
เรียนอนุบาลด้วยกันอยู่แถวอุตรดิตถ์เลยเขาบอกว่าอีกคนหนึ่งเนี่ยไปศูนย์ฝึกฟ้าน
ครับ อ่า อืมอืม
อ่าปกรณ์เนี่ยมาอยู่ที่โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิต
ครับ
พี่ปูอ่าสวนกุหลาบรังสิตแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยเขาเป็นพันธมิตรกับ
อืมอืม
อินทรีเพื่อนตำรวจ
ครับ
อ่าปกรณ์ก็เข้ามาเล่นอินทรีเพื่อนตำรวจจน ตอนนั้นเนี่ยเขามีปัญหาใครจำได้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง อินทรีเพื่อนตำรวจก็แยกย้ายกัน
อ่า อืม
ปกรณ์ บินมาอยู่ที่การท่าเรือมาดามแป้งทาบทามมา โอ้โหปกรณ์เป็นครับเป็นเป็นคนที่ติดทีมชาติเกือบทุกชุดนะพี่ปู
ครับ
อ่าชุดเยาวชนสิบเก้า
อืมอืม
ยูยี่สิบสามนี่ชุดเจชนาทิพย์อะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
ติดกันมาหมด ติดมาหมดแต่ว่าปกรณ์ยังไม่แจ้งเกิดแบบเต็มตัวใครจำได้
อืม
ในสโมสรการท่าเรือปกรณ์คือตัวหลักปกรณ์คือนักเตะที่ยิงฟรีคิกได้ดีมาก
อืมอ่ะ
แต่
นั่นคือ
ครับ
นั่นคือจุดจุดเร่งเครื่องนะครับในการยิงฟรีคิกของปกรณ์นะครับซึ่งก็ เอ่อเป็นเรียกว่าเขาเป็นทั้งฮีโร่ในหลายๆเกมและบางเกมที่เขาก็จะโดนแฟนฟุตบอลตำหนิอยู่พอสมควรนะครับปกรณ์มาเร่งเครื่องก็ทำผลงานกับท่าเรือจนกระทั่งเป็นตัวหลักเป็นนักเตะค่าตัวแพงคนหนึ่งนะฮะ
ใช่ ใช่ครับอ่าก่อนทัวร์นาเมนต์ เอ เอฟ ซูซูกิคัพเนี่ยปกรณ์มีชื่อนะพี่ปูแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บเลยชวดติดไปพร้อมกับบดินทร์ผาลาในช่วงวิกฤตของปกรณ์พี่ปู
อืม ครับ อืม
แฟนบอลด่าปกรณ์ด่าต่อมาแล้ว
ครับ อืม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 
จำได้ไหมพี่ปูจำได้ไหมเหรอ
ฮะอืม
ด่าต่อแฟนบอลบนอัฒจันทร์มาแล้วแต่ว่าหลายคนก็บอกว่าปกรณ์อาจจะย้ายปกรณ์ช่วงนั่งสำรองแต่ว่าวิกฤตครั้งนี้เนี่ยปกรณ์
ครับ อืม
ผมว่าเป็นนักฟุตบอลที่อายุยี่สิบกว่าแล้ว ใช้หัวใจผ่านวิกฤตแล้วก็ใช้ฝีเท้าผ่านวิกฤตมาได้อย่างยอดเยี่ยมนะผมถือว่าหัวจิตหัวใจในการเล่นฟุตบอลแข็งแกร่งมาก
ครับ ครับสำหรับปกรณ์ เปรมภักดิ์นะครับที่ต้องบอกว่าแซงทางโค้งนะฮะเอาชนะอุปสรรคต่างๆทั้งเสียงตำหนิติเตียนอย่างที่โยบอกนะครับแล้วก็กลายเป็นนักฟุตบอลคนหนึ่งนะที่ผมถือว่าประสบความสำเร็จนะครับในฟุตบอลไทยลีกแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เขายิงเอ่อไม่ใช่ยิงจ่ายสามประตูแม้ว่าที่ผ่านมาผลงานจะโดดเด่นในการยิงฟรีคิกนะครับอ่ะแต่วันนี้สามแอสซิสต์ของปกรณ์นะครับ บทสรุปของปกรณ์จะเป็นอย่างไรนะครับจะเอาชนะทุกความท้าทายได้หรือเปล่านะครับก็คงต้องอีกหนึ่งผลงานนั่นก็คือผมว่าระดับสโมสรเขาพิสูจน์ตัวเองแล้วล่ะนะฮะก็ทีมชาติทำยังไงถึงจะเป็นตัวหลักทีมชาติได้
ครับ ครับถ้าแอสซิสต์แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็พาทีมท่าเรือที่ หนีอันดับแปดขึ้นอันดับเจ็ด หก ห้า สี่สักหน่อย ปกรณ์บดินทร์ นักเตะทั้งแบ็กซ้ายแบ็กขวาฟิลิปโรเลอร์อะไรพวกนี้นะพี่ปูจะต้องเป็นตัวหลักทีมชาติให้ได้
ครับ อืมอืม อ่ะนะฮะนั่นคือ Toyota Hilux Revo สนับสนุนให้ทุกคนมุ่งมั่นเหนือทุกความท้าทายก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองเพื่อความสำเร็จในเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินนะครับ